อ่าสวัสดีครับเด็กๆอ่าเป็นไงบ้างเรียนคาบที่แล้ว เรียนวิชาอะไรเอ่ย อุ๊ยดูน่าสนุกกันมากเลย วันนี้นะครับอ่าเราจะมาเรียนเรื่องสานฝันเด็กจากเห็ดสู่อาชีพในฝันครับ น่าตื่นเต้นกันไหมเอ่ย เราไปก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะครับอ่าครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ เราเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่านะครับ เกมเกมเกมอ่าอาชีพอะไรเอ่ยนะครับอ่าให้นักเรียนอ่าอ่านตามครูนะครับครูจะอ่านให้ฟัง อ้าปากให้ฉันหน่อย อ้าค่อยๆฉันจะดู หากพบฟันเป็นรู ฉันช่วยดูรีบรักษา อาชีพอะไรเอ่ย เฉลยนะครับ หมอฟัน อุ้ยเก่งมากเลย อ่ามีอีกมีอีกยังมีอีกนะครับ หน้าที่คือตรวจตราและสืบหาผู้ทำผิด ดูแลดุจญาติมิตร อย่าได้คิดจะทำชั่ว อุ๊ยเก่งมากเลยเด็กหญิงโบตบมือให้ตัวเองหน่อย
ครับ เล่นเกมเมื่อสักครู่นี้สนุกไหมครับ ต่อไปนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะครับ มีอยู่กี่คนเอ่ย อ่าแปดคน กลุ่มละสี่เนาะ โอเค เป็นสองฝั่งนะครับ โอเคครับ เอ่อคาบที่แล้วนะครับ ครูพาไปทัศนศึกษา เอ่อแหล่งการเรียนรู้การเพาะเห็ดนะครับ เอ่อนักเรียนครูอยากให้นักเรียนช่วยกันปรึกษากันในกลุ่มนะครับ ว่าได้รับความรู้หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับแหล่งการเรียนรู้นี้นะครับ อ่าให้นักเรียน อ่าให้เวลานักเรียนห้านาทีนะครับ ช่วยกันปรึกษาในกลุ่มก่อนนะครับ โอเคครับ ครบห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มนะครับ ออกมานำเสนอนะครับ เออกลุ่มที่หนึ่งออกมาก่อนเลยครับ เชิญครับ
โอเคค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็เอ่อเห็ดนะคะจะมีเห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดฟาง เห็ดขอน เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดโคนค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่เราจะยกมานะคะก็คือเห็ดนางฟ้าค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นดอกเดี่ยว หรือออกเป็นกระจุกแน่นนะคะ แล้วก็จะมีก้านดอกสั้น มีสีขาวแล้วก็ไม่มีวงแหวนค่ะ ดอกเห็ดจะมีสีขาว แต่เมื่อแก่ไปเนี่ยก็จะมีสีขาวอมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็มีเส้นใยที่ค่อนข้างละเอียดค่ะ
โอเคเก่งมากเลยตบมือให้เพื่อนครับอ่ากลุ่มที่สองครับ
ค่ะกลุ่มเรานะคะจะมาพูดถึงขั้นตอนการปลูกเห็ดค่ะ ซึ่งที่ขั้นที่หนึ่งนะคะก็คือการเตรียมวัตถุดิบค่ะ ซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมดินที่จะเอามาทำในการปลูกเห็ดนะคะ จะมีการทำก้อนเชื้อค่ะ แล้วก็มีการนึ่งก้อนเชื้อค่ะ มีการหยอดเชื้อลงไปนะคะ ในก้อนเชื้อค่ะ ก็มีการบ่มก้อนเชื้อค่ะ สุดท้ายก็คือการเปิดเห็ดเพื่อให้ดอกมันออกนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเก่งมากครับ
ครับและเราก็จะเห็นได้ว่านะครับเห็ดแต่ละชนิดนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนหรือเห็ดที่พวกเราได้พบเห็นกันในแหล่งเรียนรู้การเพาะเห็ดนะครับซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนมากมายกันเลยทีเดียวตามที่เพื่อนได้ออกมานำเสนอนะครับ ครับครับซึ่งการเพาะเห็ดนะครับก็เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็อ่าเหมือนหาเงินให้กับครอบครัวหรือในชุมชนนะครับ ครับสไลด์ถัดไปครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็จะมาเรียนรู้ถึงอาชีพกันเพราะว่าเรารู้จักการเพาะเห็ดมาแล้วนะครับเห็ดก็เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้จากอาชีพต่างๆนะครับครับอาชีพนะครับก็เป็นรูปแบบของการดำรงชีวิตนะครับของสังคมมนุษย์หรือบทบาทหน้าที่ที่ประชาชนทั่วไปนะครับจะได้รับนะครับซึ่งผลตอบแทนนะครับอ่าก็จะได้เป็นอ่าค่าจ้างหรือเงินรายเดือนนะครับครับผม แต่ละอาชีพนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันและมีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปครับผมอย่างเช่นนะครับ ครับอย่างเช่นอาชีพหมอและพยาบาลนะครับก็จะมีหน้าที่และความสำคัญคืออะไรครับนักเรียน อ่าใช่แล้วครับหน้าที่ของหมอหรือว่าพยาบาลนะครับก็จะมามีหน้าที่ อ่าและความสำคัญนะครับก็คือรักษาผู้ป่วยหรือช่วยชีวิตประชาชนครับครับและอาชีพถัดมาครับ ครับอาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพชาวนาหรือเกษตรกรนะครับก็จะมีหน้าที่อะไรครับนักเรียน อ่าใช่ครับทั้งปลูกข้าวหรือว่าสร้างผลผลิตนะครับก็จะเป็นสร้างผลผลิตให้พวกเราได้รับประทานกันในทุกวันนี้เองครับ ครับและต่อมานะครับครูก็จะมีกิจกรรมหนึ่งมาให้นักเรียนเล่นนะครับเป็นกิจกรรมอาชีพที่ชื่นชอบนะครับว่าให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนออาชีพที่ตนเองชื่นชอบว่าทำไมถึงชอบอาชีพนี้และ อ่า มีความสำคัญต่อชุมชนเราหรือว่าบ้านเมืองเราอย่างไรบ้างครับครับให้นักเรียนคิดนะครับอ่าให้เวลาห้านาทีครับผม อ่าครบห้านาทีแล้วนะครับอ่าคนแรกเลยครับ
ค่ะอาชีพที่เอ่ออาชีพที่หนูชื่นชอบนะคะก็คือ Air Hostess ค่ะ เพราะว่า ได้แต่งตัวสวยๆแล้วก็ได้เอ่อรักงานบริการด้วยชอบดูแลผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไม่เป็นค่ะ ก็ความสำคัญของอาชีพก็คือดูแลผู้โดยสารแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเราก็จะสามารถสร้างความประทับใจให้เขาได้ในการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ทำให้ประเทศหรือว่าชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับก็จะเห็นได้ว่าอาชีพแรกที่เพื่อนนำเสนอไปเนี่ยก็เป็นอาชีพแอร์โฮสเตสนะครับก็คือ อ่ามีหน้าที่หลักในการบริการนะครับหรือว่าให้บริการกับคนทั้งในประเทศตัวเองและนอกประเทศครับอ่าครับคนต่อมาครับ
ค่ะอาชีพที่หนูอยากเป็นนะคะคือแม่ค้าออนไลน์ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าในปัจจุบันเนี้ยค่ะสินค้าออนไลน์มันเยอะมากค่ะแล้วก็ผลเอ่อความสำคัญของเอ่อแม่ค้าออนไลน์นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องขายแค่สินค้ากระแสอย่างเดียวค่ะเราที่จะช่วยชุมชนได้ค่ะเอาสินค้าในชุมชนสินค้าโอท็อปมาขายได้ค่ะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชนได้ค่ะ
อ่าอาชีพที่สองก็จะเป็นอาชีพอ่าแม่ค้าออนไลน์นะครับซึ่งแม่ค้าออนไลน์เนี่ยในปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาอย่างเช่นโทรศัพท์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆอย่างเช่น TikTok นะครับก็จะสามารถลงสินค้าขายได้ในแอปพลิเคชันนั้นครับครับและอาชีพต่อมาครับ
อาชีพที่หนูชื่นชอบนะคะก็คือนักร้องค่ะ เพราะว่านักร้องนะคะเป็นอาชีพเป็นสิ่งที่หนูชื่นชอบนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถช่วย entertain ช่วยให้ความบันเทิงให้กับทุกๆคนชุมชนทุกๆทุกๆชุมชนก็จะต้องมีการอ่าการคลายเครียดการบันเทิงความรื่นเริงทำให้ได้มารวมกันค่ะขอบคุณค่ะ
อีกอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คืออาชีพนักร้องซึ่งอาชีพนักร้องเนี่ยก็มีความสำคัญในด้านอ่าเป็นกิจกรรมของชุมชนนะครับอย่างเช่นมีงานหรือว่ามี อ่าพิธีต่างๆนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมโดยการมีเสียงเพลงมาเป็นอ่าเพื่อสร้างกิจกรรมนั้นให้มีการสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นครับครับและต่อมานะครับก็จะเป็นเด็กหญิงโบนะครับ
หนูนะคะมีอาชีพที่ชื่นชอบก็คืออาชีพนักดำน้ำหรือว่าครูสอนดำน้ำค่ะเพราะว่าอาชีพเนี้ยถือว่าเป็นอาชีพที่มีประโยชน์ด้วยแล้วก็ได้ช่วยได้ช่วยเหลือด้วยก็คือทั้งมีประโยชน์ถ้าเราเป็นครูดำน้ำเราก็จะได้สอนเด็กดำน้ำดูปะการังใช่ไหมคะส่วนถ้าเป็นนักดำน้ำก็เราสามารถแบบว่าเราพาเด็กเข้าไปดูในแบบว่าใต้ท้องทะเลอะค่ะแล้วเราก็จะเห็น ระบบนิเวศของใต้ท้องทะเลใช่ไหมคะแล้วก็จะได้รู้ถึงข้อดีข้อเสียหรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเราจะได้ช่วยนะตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะเกี่ยวกับทะเลค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย และอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพนักดำน้ำก็จะเป็นทักษะทางชีวิตทางในด้านหนึ่งนะครับที่แบบช่วยในการเอาตัวรอดในทางด้านต่างๆครับครับและคนสุดท้ายนะครับเด็กหญิงฟินนะครับ ออกมานำเสนออาชีพที่ชื่นชอบครับ
ค่ะสำหรับอาชีพที่หนูชื่นชอบนะคะก็คืออาชีพวิทยากรหรือว่าไกด์นั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพที่จะต้องให้ความรู้ผู้คนนะคะด้วยตัวหนูเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เยอะนะคะก็จะได้ให้ความรู้ต่างๆกับคนที่สนใจเข้ามาท่องเที่ยวในแหล่งชุมชนหรือว่าแหล่งพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ
อาชีพนี้นะครับอาชีพไกด์เนี่ยก็ต้องอาศัยความรู้มากพอสมควรนะครับเพื่อที่จะนำความรู้ไปเผยแพร่ต่อผู้อื่นนะครับ ครับและวันนี้นะครับก่อนจะจบคาบวันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้ว่าเอ่อ หนึ่งอาชีพหรือว่าหมายถึงว่าสินค้าในชุมชนนะคะเราสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพได้
อ่าใช่แล้วสินค้าในชุมชนไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆนะครับก็จะสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพของเราได้หลากหลายอาชีพเลยครับ
ได้เห็นถึงความสำคัญของแต่ละอาชีพ
อ่า ใช่ครับก็จะได้เห็นถึงความสำคัญของแต่ละอาชีพนะครับว่าอาชีพแต่ละอย่างเนี่ยก็มีส่วนในการพัฒนาประเทศเหมือนกันครับ ครับ นอกจากอ่าสิ่งที่เพื่อนๆได้พูดมานะครับว่า เพื่อนๆของเรานะครับได้พูดมาว่า อ่าทั้งในด้านของอาชีพหรือว่าความสำคัญนะครับนอกจากก็จะมีกิจกรรมกลุ่มนะครับที่เสริมสร้างความสามัคคีเสริมสร้างความเป็นผู้นำที่ดีต่อกันนะครับ ครับ จากสิ่งที่เพื่อนได้ออกมานำเสนอแต่ละอาชีพเนี่ยก็ล้วนเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับก่อนที่เราจะไปประกอบอาชีพเนี่ยเราก็ต้อง ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะครับอย่างเช่นวันนี้เรา มาเรียนเราก็ตั้งตั้งก็ต้องตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะนำความรู้นั้นไปประกอบอาชีพในอนาคตครับ ครับและส่วนในคาบหน้านะครับคาบหน้านะครับเราก็จะมาเจาะลึกถึงอาชีพแต่ละอาชีพให้มากกว่านี้ครับครับและวันนี้ครูก็ขอจบคาบเพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะ